ถ้าพูดถึงเรื่องการแพทย์เนี่ยนะครับ ทุกวินาทีมันมีความหมายจริง ๆ การขนส่งยาและเวชภัณฑ์ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องของการไปให้ถึงเร็วที่สุดนะครับ แต่มันคือภารกิจที่ต้องเป๊ะมากๆ ทั้งความแม่นยำและความปลอดภัย เพราะทุกการจัดส่งเนี่ยคือส่วนสำคัญในการต่อลมหายใจและรักษาชีวิตของผู้ป่วยเลยทีเดียว ทีนี้ก็เลยมีคำถามที่น่าคิดตามมาครับว่า ในภารกิจที่เดิมพันกันด้วยชีวิตแบบนี้ จะมีอะไรสำคัญไปกว่าความเร็วและความปลอดภัยอีก คำตอบก็คือ ไม่มีครับ แต่ความท้าทายที่แท้จริงเลยก็คือ จะทำยังไงให้สองอย่างนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกๆ ครั้ง เอาล่ะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าการทำให้ความเร็วและความปลอดภัยมาเจอกันแบบไร้ที่ติเนี่ยเขาทำกันยังไง ผ่านผลงานของบริษัท Medical Facility Management จำกัด ซึ่งผลลัพธ์ของเขาเนี่ยนะครับ มันน่าทึ่งมากๆ แล้วก็พิสูจน์ทุกอย่างได้ด้วยตัวของมันเองเลย มาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกที่เห็นแล้วต้องว้าวเลยนะครับ 93%นี่คือคะแนนความพึงพอใจจากผู้ใช้บริการครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพและความน่าเชื่อถือได้แบบชัดเจนสุดๆ ส่วนตัวเลขนี้พีคยิ่งกว่าครับ 0 ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ข้อร้องเรียนในการให้บริการเป็นศูนย์เป๊ะๆ ซึ่งในวงการที่ทุกอย่างต้องเป๊ะขนาดนี้ การทำได้แบบนี้แสดงว่าเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดแบบหาที่เปรียบเทียบไม่ได้จริง ๆ ครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ตัวเลขศูนย์อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ สถิติอุบัติเหตุในการปฏิบัติงานก็เป็นศูนย์เหมือนกัน เป็นการตอกย้ำเลยว่ามาตรฐานความปลอดภัยของเขาเนี่ยเข้มข้นและไม่เคยลดหย่อนเลยแม้แต่น้อย และตัวเลขสุดท้ายที่มายืนยันความเป็นมืออาชีพก็คือ การรักษามาตรฐานวิชาชีพเอาไว้ได้สูงถึง 95%เลยนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานภายในที่ตั้งไว้เพื่อรับประกันว่าบริการของเขาจะยอดเยี่ยมที่สุดเสมอครับ ทีเนี้ยพอเห็นตัวเลขที่มันสุดยอดขนาดนี้แล้ว หลายคนก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังเป็นยังไง เราจะมาเจาะลึกกันที่มาตรฐานบริการของเขากันครับ ซึ่งหัวใจสำคัญเลยนะ คือการผสมผสานกันระหว่างความเร็วในการจัดส่ง กับความเป็นมืออาชีพของทีมงาน เรื่องความเร็วเนี่ยเขามีระบบชัดเจนเลยนะครับ แบ่งเป็น 2 ระดับเลย คือสำหรับยาทั่วไปเนี่ยจะจัดส่งทุกๆ 1 ชั่วโมง เพื่อให้การบริการมันต่อเนื่อง แต่สำหรับเคสเร่งด่วน หรือที่เรียกว่า Stat Case ซึ่งเป็นยาที่ต้องใช้ทันทีเนี่ยเขาการันตีเลยว่าจะส่งถึงที่หมายภายใน 30 นาทีเท่านั้นครับ ความเป็นมืออาชีพเนี่ยเห็นได้ตั้งแต่แวบแรกเลยนะครับ ดูจากภาพลักษณ์ภายนอก พนักงานทุกคนแต่งกายเรียบร้อยตามระเบียบ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องความน่าเชื่อถือนะ แต่มันยังแสดงถึงความพร้อมและความเคารพต่อภารกิจสำคัญที่พวกเขากำลังทำอยู่ด้วย แต่ความโปรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องยูนิฟอร์มนะครับ มันลึกกว่านั้นเยอะ ทีมงานทุกคนต้องมั่นใจว่าทั้งร่างกายและจิตใจ พร้อมเต็มร้อยจริง ๆ ก่อนเริ่มงานทุกครั้ง เพราะงานแบบนี้มันต้องการสมาธิสูงสุด และผิดพลาดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เอาล่ะครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันแล้ว ว่าเขามีกระบวนการทำงานยังไง ถึงได้เป๊ะขนาดนี้ คำตอบก็คือ Workflow ที่ออกแบบมาอย่างรัดกุมสุดๆ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเพื่อความแม่นยำในทุกๆ ขั้นตอนครับ Workflow ของเขานะครับถูกวางมาเป็นระบบมากๆ มี 4 ขั้นตอนง่ายๆ แต่รัดกุมสุดๆ คือเริ่มตั้งแต่ รับงาน เตรียมของ ตรวจสอบอุปกรณ์นำส่ง แล้วก็สุดท้ายคือบันทึกและปิดงานในระบบ จะเห็นเลยนะคะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความผิดพลาดทำให้ทุกอย่างตรวจสอบย้อนกลับได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความน่าเชื่อถือเลยค่ะ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยไม่ได้ทำกันตามความรู้สึกนะครับ แต่มันมีเอกสาร กระบวนการทำงานที่เป็นมาตรฐานกำกับไว้เลย เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน แล้วได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสม่ำเสมอนั่นเอง แล้วก็แน่นอนครับว่ายุคนี้เทคโนโลยีต้องมา ที่นี่เขามีแอปพลิเคชันของตัวเองเลยนะครับ ชื่อว่า MEDFA Logistics App เอาไว้บันทึกข้อมูลการเดินทาง รายละเอียดการจัดส่งทั้งหมดแบบเรียลไทม์เลยทำให้สามารถตรวจสอบย้อนหลัง และก็ติดตามสถานะได้อย่างแม่นยำมากๆ และขั้นตอนสุดท้ายที่มาปิดจ็อบให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ 100%เลยก็คือ การสแกน QR Code ครับ พอไปถึงจุดรับของก็จะสแกนเพื่อยืนยันแบบดิจิทัลเลยว่า ยาและเวชภัณฑ์ได้ส่งถึงมือผู้รับที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เป็นการสร้างความมั่นใจและตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนจริง ๆ ครับ แน่นอนครับว่าภารกิจที่สำคัญและละเอียดอ่อนขนาดนี้ จะสำเร็จได้ก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีที่สุดด้วย เรามาดูกันว่าเขาใช้อุปกรณ์พิเศษ และมีมาตรการความปลอดภัยอะไรบ้าง ที่ถูกนำมาใช้เพื่องานนี้โดยเฉพาะ อุปกรณ์ของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เรียกว่าคัดมาแล้วเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นรถเข็นสแตนเลสที่ถูกสุขอนามัย กระเป๋าควบคุมอุณหภูมิสำหรับยาที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ไปจนถึงการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่นอกจากจะคล่องตัวแล้วยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลด้วยครับ โดยเฉพาะยาบางชนิดที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ อย่างยาแช่เย็นเนี่ยนะครับ อันเนี้ยสำคัญมาก เขาจะมีกระบวนการที่เข้มงวดสุดๆ เลย คือจะขนส่งในกระเป๋าควบคุมอุณหภูมิที่สามารถรักษาความเย็นให้อยู่ในระดับ-2ถึง-8 องศาเซลเซียสได้แบบคงที่ตลอดเวลา เพื่อรับประกันว่าคุณภาพของยาจะไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งภาพที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ คือการทำงานจริง ๆ ของทีมงาน จะเห็นเลยว่าทุกคนปฏิบัติต่อเวชภัณฑ์ทุกชิ้นด้วยความระมัดระวังสูงสุด เพราะพวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่อยู่ในมือไม่ใช่แค่กล่องยา แต่มันคือความหวังของผู้ป่วย แล้วก็อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความปลอดภัยครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ มีกฎเหล็กที่ทุกคนต้องทำตามเป๊ะๆเลย อย่างเช่น ต้องตรวจเช็คสภาพรถทุกวัน ห้ามใช้โทรศัพท์ตอนขับขี่เด็ดขาด เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ต้องยืนยันความพร้อมของร่างกายและจิตใจก่อนเริ่มงานทุกครั้ง พอเราได้เห็นทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้าใจเลยว่าทุกๆ ส่วนประกอบเนี่ยมันถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันภายใต้พันธสัญญาที่ยิ่งใหญ่มากๆ นั่นก็คือการเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ป่วยนั่นเอง ซึ่งหัวใจหลักที่ขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ยสรุปได้ด้วยคำสั้นๆ แต่ทรงพลังคำนี้เลยครับ บริการที่เป็นเลิศ ซึ่งมันเป็นมากกว่าคำขวัญนะครับ แต่มันคือหลักการที่ทุกคนยึดถือในการทำงานทุกๆ ด้านเลย เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ งานนี้มันไม่ใช่แค่การส่งของจากจุด A ไปจุด B แต่มันคือการส่งมอบความหวัง ส่งมอบโอกาสในการรักษา เป็นข้อต่อที่สำคัญมากๆ ในกระบวนการดูแลผู้ป่วย ซึ่งต้องทำด้วยความรับผิดชอบสูงสุดเสมอครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเบื้องหลังนวัตกรรมด้านโลจิสติกส์ทางการแพทย์ครับ ที่ที่ความเร็ว ความแม่นยำ และความปลอดภัยเนี่ยเขาเอามาผสมรวมกันได้อย่างลงตัว เพื่อเป้าหมายเดียวเลยก็คือบริการที่เป็นเลิศ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดของผู้ป่วยนั่นเองครับ